ให้อ้ายเหี่ยวซะก่อนอ้ายปวดเหี่ยว ก็จะสุไป ไปบังคับขู่เข็ญอ้ายหลายลูกหล่ะ โอ้ยน่ะ ลิงน้อย
เคี้ยวอยู่ เออคุ้มว่ะซื้อให้มีคุณเล่น เดี๋ยวอีกหลาย ๆ เดือนคงได้ทำอันดีๆสักอันหนึ่ง
อ่ะอ่ะออกกำลังกายลูก จะได้แข็งแรง ส่วนมาตาขี้โกงค่ะไม่เอาเลย ขึ้นไม่ยอมเดิน ไม่เหมือนตอนแรก ตอนแรกฉิวเลย เก่งจังเลยลูก คนเก่ง โอ้โห มีคุณคนเก่งของยายาย
นี่คุณ
โอเค พอได้ลูกมันจะหนักเกินไป
นอนหลับสบายแน่เลย
อืม
มีคุณ มีคุณ
เออเดี๋ยวต้องซื้ออันเป็นแท่งๆระหว่างนี้ก็ให้เขาแทะแทะ แล้วพอเสร็จแล้วก็ค่อยให้เขา
เดี๋ยวตกนะลูกนะ เดี๋ยวขาตกนะ
ทีมไม่ แล้วแต่เขา
เหนื่อยแล้ว
เริ่มไม่มีแรงอยากจะกินละ
เออ
ให้เขาแค่นี้ก่อนไปเขาจะ แค่นี้ไปก่อนเขายังไหวอยู่
โอ้โหลงเองเลย
No, not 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 jump not jump.
เก่งมากครับ
เก่งมากพอแล้วลูกพอแล้วนะ
นันลินห้อยอยู่เหมือนกันนะ
วันนี้พอแล้วสำหรับการออกกำลังกาย มีคุณกู๊ดบอยครับ เก่งมาก ส่วนสาวมาตานี่ขี้โกงค่ะ วันนี้ไม่ออกกำลังกาย เอาขึ้นแล้วไม่ยอมเดิน ไม่เหมือนพี่มีคุณ โดนจับเข้ากรงเลยกรงก็ถอยให้ใหม่ สำหรับหลานสาวทุกอย่างประเคนให้หมด แต่ฉลาดเป็นลมกดวิ่งเป็นลิงเลยความเร็วอ่ะ
เล่นไหมเล่นด้วยกันไหม
อืม
ลองลองลองถือดู
นู่น
ไม่หนักหรอกถือดู
ขนาดเปิดแอร์ยังต้องเอาพัดลมให้อีกนะคะเนี่ย ค่ะ แอร์ก็เปิดสองโตค่ะพี่น้องนี่ก็เปิด
หนูคิดว่าฟ้าต้องเอาน้ำหนักใส่
มันแบ่งมาเป็นแบบอันเดี่ยวๆก็ได้นะ
นี่ก็เปิดค่ะ ข้างล่างเปิดแอร์สองโต
อะไรนะ
อืมกินข้าวแล้วก็คึก เอาเอา อืมอ่า เอามันให้ตายกันไปข้างหนึงโลดสู อืม เล่นดีๆโลกประจำมันต้องเล่นแบบนี้ละ อืม พูน